สวัสดีครับผมผมช่างแขกจัดให้นะฮะ วันนี้ผมจะมาทำตามคำขอของ เอฟ ซี บางท่านฮะผมจำชื่อไม่ได้นะฮะว่า อยากให้ช่างแขกอะทำคลิปเกี่ยวกับการซ่อมแซมปลั๊กไฟกับสวิตช์เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสวิตช์มันเปิดไฟไม่ติดนะฮะแล้วก็ปลั๊กใช้งานไม่ได้เนี่ย เเราจะแก้ไขยังไงนะฮะนะ เดี๋ยวมาดูเลยครับ ช่างแขกจะทำให้ดูเห็นช้าๆเลยนะฮะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่างแขกหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะ นี่ครับ ก่อนอื่นนะฮะให้ท่าน มีไขควงแค่นี้เอง เบเกอร์อย่าเพิ่งเอาลงนะฮะมีไขควงแค่นี้นะเราก็ไปเช็คไฟดูก่อนว่ามันมีไฟไหมปกติไหม นี่ไฟก็ปกติครับ ด้านนี้เป็น neutral เนาะ แล้วเปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ก็ไม่ติดนะฮะ นะฮะผมให้ท่านทำอย่างนี้ฮะ ให้ท่านเอาสว่านหรือเอาพัดลมก็ได้นะครับ มาเสียบดูฮะว่ามันใช้ได้ไหม นี่ครับ นี่ใช้ได้นะฮะปลั๊กนี้ใช้ได้ปลั๊กนี้ใช้ได้นะฮะ เนี่ยปลั๊กนี้ใช้ไม่ได้เพราะอะไรนะฮะนี่ แต่ไฟมานะ แล้วสวิตช์ก็เปิดไม่ติดเนี่ยเนี่ยปลั๊กนี้ใช้ไม่ได้นะครับนี่ แต่ปลั๊กนี้ใช้ได้เนี่ย เนี่ยปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นทั่วทุกระแหง ของประเทศไทยเลยนะผมบอกว่าได้เลย อยากให้พ่อบ้านนะฮะหรือช่างมือใหม่ที่จะหัดทำไฟนะแก้ไขปัญหาของบ้านตัวเองให้ได้ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะไปซ่อมของคนอื่นนะผมว่า ถ้าเราแก้ไขปัญหาของบ้านตัวเองได้แล้วนะฮะการซ่อมแซมปลั๊กไฟการซ่อมสวิตช์เป็นสาเหตุเกิดจากอะไร นะฮะบางทีมันไม่ได้เสียอะไรมากมายนะฮะเราก็ต้องไปจ้างช่างเข้ามา บางทีช่างเขาก็ต้องเอาเสียค่าเวลาเขาฮะแล้วก็เอาค่าน้ำมันรถค่าอะไรสองสามร้อยห้าร้อยก็แล้วแต่เนี่ย เราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับถ้าเราไม่มีคลิป การซ่อมแซม ปลั๊กไฟนะหรือสวิตช์ให้ดู นะ คุณบางทีคุณเปิดไปดูดูในที่ใน YouTube ต่างๆกันแล้วแต่บางทีเขาจะไม่ค่อยมีบอกนะว่าสวิตช์เสียแบบนี้เป็นยังไงแล้วก็ปลั๊กเสียแบบนี้เป็นยังไงนะครับ นี่ของช่างแขกผมจะทำให้ดูนะ คุณคอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยว่าจะให้ผมซ่อมแซมอะไร ผมจะทำให้ท่านดูนะถ้าผมทำได้นะผมนะ เกี่ยวพวกไฟฟ้าเนี่ยเป็นพวกปลั๊กไฟสวิตช์แล้วแต่อะไรถ้ามันมีปัญหาในบ้านนะฮะหรือไฟดับทั้งหลังหรือทั้งอะไรแล้วแต่ เออเขียนคอมเมนต์มาเลยใต้คลิปนะฮะ ช่างแขกจะจัดให้เลยนะครับผมนะนี่ครับ ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่เราจะไปทำงานน่ะพ่อบ้านหรือช่างมือใหม่น่ะ ตระหนักไว้เลยว่า เราต้องเอาเบเกอร์ลงให้เรียบร้อยนะฮะหรือคัทเอาท์นะนะอย่าประมาทเด็ดขาดนะฮะ ประมาทไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันอันตรายมากนะฮะเกี่ยวกับพวกไฟฟ้ามันเราจะมองไม่เห็น นะมองไม่เห็นจริง บางทีเกิดปัญหาแล้วเราค่อยไปแก้ไขทีหลังไม่ได้นะฮะเราต้องป้องกันไว้ก่อนเนาะ นี่ครับผมเอาเบเกอร์ลงเรียบร้อยแล้วผมก็เปิดฝาเลยครับนี่เปิดฝาตัวนี้ เปิดฝาเสร็จแล้วฮะเราก็มาไขน็อตเลยเนี่ย ไม่ได้ยากครับผม ดูตามช่างแขกไปเรื่อยๆฮะช่างแขกจะพยายามจะไม่ ไม่ทำไว ให้ให้ท่านได้ได้ได้ตำเป็นเนาะ นี่ครับ ขันเลยครับ เกิดจากอะไรมาดูนะฮะเนี่ย ไฟฟ้ามันไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะถ้าท่าน รู้จักขั้นตอนของมันนะเปิดฝานะเบาๆ แล้วผมจะให้ดูช้าๆนะฮะ มันเกิดจากสาเหตุอะไร โอ้ นี่ครับ สายตรงหลอดนี่มันขาดไปเส้นหนึ่งฮะสายมาจากนิวตันนะฮะนี่เดี๋ยวผมให้ดู ชัดๆเนาะนี่ครับ ให้ดูชัดๆนี่ครับ นี่นี่เป็นสายมาจากหลอดนะฮะ เพื่อจะพ่วงไปนิวตันนะนี่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนาะ ดูชัดไหมครับเห็นชัดไหมนี่ นี่สายตัวนี้สายมาจากหลอดเพื่อมาเข้าโหลด นะเพื่อเข้ามามาเข้าที่หัวสวิตช์เนาะ ด้านล่างนี่เป็นเป็นลายนะฮะสีน้ำตาลนี่เป็นลาย พ่วงจากปลั๊กตัวหนึ่งมาเข้าปลั๊กตัวที่สองนะฮะแล้วปลั๊กตัวที่สองมาเข้าที่ตูดสวิตช์ตัวนี้เนาะ ด้านสีฟ้านี่เป็นนิวตัน เนี่ยตัวนี้ แต่อยากทราบว่า ทำไมปลั๊กตัวที่สองใช้ไม่ได้นี่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ หลอดไฟก็ไม่ติด นะมันไม่มีอะไรเสียฮะบางทีอาจจะ เส้นผมบางภูเขามาดูครับ คุณแค่หมุนตัวนี้ดูว่ามันมันหลวมหรือมันไม่หลวม เปิดเลยเนี่ย แล้วก็ดึงขึ้นมา โอ้สายตัวเนี้ย เหมือนว่า ช่างเก่าหรือช่างอะไรที่เขามาติดตั้งไว้น่ะ ด้านนี้มันจะสั้นเกินไป มันจะไม่ถึงตัววงจรตัวเนี้ยเนี่ยที่ไปต่อด้านในที่มันอของนิวตันเนาะสายเส้นนี้มันจะไม่โดน ครับคุณคุณถ้าคุณไม่นั่นคุณก็ คุณแค่แค่กดถ้าไม่กดก็คุณก็ปอกใหม่หน่อยหนึ่งก็ได้ถ้ามันสั้นเกินไปใช่ไหม คุณถึงถ้ามันสั้นเกินไป คุณก็เอาหาหาสายไฟมาใหม่เลยจะสั้นก็ได้ ครับ สายไฟใหม่ๆเลยฮะคุณก็ปอกเลยฮะนี่คุณก็ตัดขนาดนี้นะ ถ้าน้ำมันสั้นเกินไปนะฮะคุณก็ปอกเลย นี่ พยายามให้ให้ด้านนี้นะฮะด้านนี้มันเท่ากันฮะ คุณก็มาเสียบตรงรูเก่านี่ครับ เสียบรูเก่าไว้นี่เสียบรูเก่า นี่เสียบเสียบรูเก่า ด้านนี้ล็อกเลยครับในด้านนี้ด้านด้านไฟนี่ไม่ไม่ไม่หลวมนะฮะแน่นหมดเลยครับนี่ด้านนี้ดึงดึงดูหมดเลย ไม่มีหลวมครับด้านนี้ด้านไฟเนาะ เราก็ล็อกเลยครับ นี่ล็อกเลย ล็อกให้แน่นๆนะครับ เราดึงดูด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดมาเลย กดมาเลยครับ กดมานี่ เสร็จแล้วนะ สายมาจากหลอดตัวเนี้ยที่มันขาดอ่ะบางทีมันใช้ไปนานๆปุ๊บบางทีมันนั่นเกินไปปุ๊บก็จะมีสิทธิ์ขาดได้เหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็ปอกแค่นี้เอง ตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็เสียบไปเหมือนเดิมเนี่ยเสียบตัวนี้ ตรงเนี้ย ที่มันหลุดไปเนี่ย สายเนี่ยมันสายมาจากหลอดเนี่ยมาเข้านิวตันตัวนี้นะสีฟ้าเนี่ย นะครับ เข้าเข้าตรงที่มันขาดไปอ่ะนะครับ แต่บางทีเขาก็อาจจะพันก็ได้บางบางครั้งเขาพันเข้าไปในกล่องนี้นะ สายนิวตันเนาะนี่ครับ คุณก็ ล็อกเลยครับ นี่ ล็อกเลยฮะ เนี่ย ดึงดูดีๆครับนี่ ด้านนี้แน่นไหมแน่นไหมแน่นทุกอันไหมโอเค แน่นเรียบร้อยนะฮะคุณอย่าเพิ่งล็อกนะครับคุณแค่ปิดฝาแบบนี้ไว้นะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล็อกนะฮะแค่นี้พอ เสร็จแล้วฮะคุณก็ไปเปิดเบรกเกอร์ดูนะครับ อย่าเพิ่งล็อกเดี๋ยวจะถ้ามันไม่ได้ค่อยจะซ่อมอีกทีหนึ่งเนาะคุณมาเช็คไฟดูนะว่ามันมีไฟปกติไหมนี่มีไฟ นี่มีไฟครับ อันนี้เป็นนิวตันเนาะ แล้วก็มาเปิดสวิตช์ดูครับ นี่ ครับไฟสวิตช์ติดเรียบร้อยแล้วแล้วคุณก็เอา เอ่อ สายสว่านนะหรือพัดลมกันแล้วแต่มาเสียบดู อันแรกอันสองเหมือนเดิมครับนี่ ติดไหม นี่ครับ นี่ติดนะครับแล้วก็ปลั๊กตัวกลางเนี่ยติดไหม เนี่ยโอเคใช้ได้ครับเนี่ย นี่ครับผมแก้ไขไม่ได้ยากฮะเนี่ย เพียงแต่ให้ท่านดูช้าๆนะฮะแล้วก็ ให้ตั้งให้ตั้งใจทำจริงๆนะฮะคุณก็ต้องเป็นครับผมนะ ผมเอากำลังใจช่วยเลยสำหรับช่างมือใหม่หรือพ่อบ้านน่ะ เอากำลังเอากำลังใจช่วยทุกคนเลย ที่จะ ซ่อมไฟในบ้านเป็นเนาะไม่ต้องจ้างช่างนะครับผมนะอ่าล็อกไปเหมือนเดิม เนี่ยล็อก เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยเปิดเบรกเกอร์นะครับใส่หน้ากากให้เรียบร้อยก่อนนะ นี่ นี่ครับผม นี่ครับ เรียบร้อยเนาะเสร็จแล้วคุณก็ปิดหน้ากากให้เรียบร้อยนะครับนี่ เสร็จแล้วคุณก็ไปเปิดเบรกเกอร์เลยครับนี่ เปิดสวิตช์ดูอีกครั้งนะฮะนี่ติดไหมนะครับ แล้วก็มาเช็คไฟดูอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อความมั่นใจนะฮะนี่ นี่ครับ นี่ครับติดครับทั้งสองอันเลยครับผมนะนี่ มันไม่ได้ยากครับผมอย่างที่คิดเนาะจ้างช่างมานะฮะ เขาก็เอาอยู่แล้วสองสามร้อยนะฮะแค่นี้เองนะครับเขาเอาอยู่แล้วนะมันเป็นวิชาชีพของเขาเนาะนะครับผมนะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบสวัสดีครับ